สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะสำหรับหน่วยนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการวัดความยาวนั่นเองนะคะ สอนโดยนางสาว Orathai Jaiprot หรือคุณครูเฟิร์นนั่นเองนะคะสำหรับในเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั้นเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการเปรียบเทียบความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาฝึกเปรียบเทียบความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่ะก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนกันก่อนว่าความยาวหนึ่งเมตรเนี่ยยาวเท่าไหร่นะคะอ่ะคุณครูนำไม้เมตรมานะคะ สังเกตที่ไม้เมตรนะคะ ไม้เมตรนี้นะคะยาวหนึ่งเมตร ซึ่งหนึ่งเมตรนะคะยาวเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรนั่นเองนะคะ และเมตรนะคะใช้อักษรย่อว่ามอม้าจุดนั่นเองนะคะอ่ะ อ่ะทบทวนกันไปแล้วทีนี้เราจะมาฝึกเปรียบเทียบความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรกันบ้างนะคะอ่ะสังเกตรูปภาพนะคะเป็นรูปของอะไรเอ่ยอาคารนะคะทั้งสามอาคารได้แก่อาคาร A ค่ะดูที่อาคาร A นะอ่ะอาคาร A สูงสิบสองเมตรอาคาร B นะคะสูงสิบหกเมตรอาคาร C นะคะสูงยี่สิบเมตรนั่นเองคุณครูอยากทราบว่าอาคาร B นะคะสูงกว่าอาคาร A กี่เมตรอ่ะดูที่ความสูงนะคะของอาคาร B อาคาร B สูงสิบหกส่วนอาคาร A สูงสิบสอง สิบสองกับสิบหกเลขอะไรมากกว่ากันคะเลข เลขสิบหกใช่ไหมคะให้เราเอาเลขสิบหกเป็นตัวตั้งลบด้วยสิบสองนะคะเท่ากับเท่าไหร่สิบหกลบสิบสองเท่ากับ สี่นั่นเองเก่งมากๆเลยนะคะอ่ะดังนั้นเราทราบได้เลยค่ะว่าอาคาร B นะคะสูงกว่าอาคาร A เท่าไหร่เอ่ยสี่เมตรนั่นเองอ่ะ งั้นเรามาฝึกกันต่อคุณครูถามว่าอาคาร A นะคะเตี้ยกว่าอาคาร C กี่เมตรดูที่อาคาร A นะคะอาคาร A อาคารนี้นะคะ เตี้ยกว่าอาคาร C กี่เมตร อาคาร A สูง สิบสองเมตรส่วนอาคาร C สูงยี่สิบเมตรนั่นเองอ่ะสิบสองกับยี่สิบเลขอะไรมากกว่ากันเลขยี่สิบใช่ไหมคะดังนั้นให้เราเอาเลขยี่สิบเป็นตัวตั้งลบด้วยสิบสองเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยยี่สิบลบสิบสองเหลือ เหลือแปดนั่นเองนะคะดังนั้นอาคาร A เตี้ยกว่าอาคาร C อยู่แปดเมตรนั่นเองค่ะ อ่ะ เก่งมากๆเลยนะคะอ่ะทีนี้ดูใหม่นะคะ คุณครูถามว่าอาคาร C นะคะ สูงกว่าอาคาร B กี่เมตรอ่ะเราจะทราบได้อย่างไรดูที่ความสูงของทั้งสองตึกนี้นะคะอ่ะดูที่อาคาร C ก่อนนะคะ อาคาร C สูง ยี่สิบ เมตร ส่วนอาคาร B สูง สิบหก เมตรอ่ะทำอย่างไรให้เราดูที่เลข สิบหก และเลข ยี่สิบ เลขอะไรมากกว่ากัน เลข ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ให้เราเอา ยี่สิบ เป็นตัวตั้งลบด้วย สิบหก นะคะ ยี่สิบ ลบ สิบหก เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ สี่ นั่นเอง ดังนั้นเราจึงทราบได้เลยใช่ไหมคะว่าอาคาร C นะคะ สูงกว่าอาคาร B อยู่ สี่ เมตรนั่นเอง เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้คุณครูมีสิ่งของ สาม สิ่งมาให้เปรียบเทียบกันนะคะอ่ะ อย่างแรกคือเชือกนะคะ เชือกยาว สี่ เมตร ต่อมาเป็นไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่ยาว สาม เมตรนะคะอ่ะ และก็ริบบิ้นนะคะ ยาว สอง เมตรนะคะ คุณครูอยากทราบว่าเชือกนะคะ ยาวกว่าริบบิ้นกี่เมตร ให้เราทำอย่างไรอ่ะ ดูที่ความยาวของเชือกก่อนนะคะ เชือกยาว สี่ เมตรนั่นเองนะคะ ส่วนริบบิ้นยาว สอง เมตร สี่ กับ สอง เลขอะไรมากกว่ากัน เลข สี่ ให้เราเอา สี่ เป็นตัวตั้งลบด้วย สอง นะคะ เท่ากับ สอง นั่นเองนะคะอ่ะ ดังนั้นเราจึงทราบได้เลยว่าเชือกนะคะ ยาวกว่าริบบิ้น สอง เมตรนั่นเอง อ่ะ ต่อมาคุณครูถามใหม่นะคะ คุณครูอยากทราบว่าริบบิ้นนะคะ สั้นกว่าไม้ไผ่กี่เมตร อ่ะ ดูความยาวของทั้งสองนะคะ ดูความยาวของไม้ไผ่กันก่อน ไม้ไผ่ยาว สาม เมตรนะคะ ส่วนริบบิ้นยาว สอง เมตร สาม กับ สอง เลขอะไรมากกว่ากัน เลข สาม ใช่ไหมคะ ให้เรา สาม เป็นตัวตั้งลบด้วย สอง สาม ลบ สอง เหลือ เหลือ หนึ่ง นั่นเอง เก่งมากๆเลยนะคะอ่ะ ดังนั้นเราจึงทราบได้เลยว่าริบบิ้นนะคะ สั้นกว่าไม้ไผ่อยู่ หนึ่ง เมตรนั่นเอง อ่ะ คุณครูถามใหม่นะคะ เชือกล่ะคะ เชือกยาวกว่าไม้ไผ่กี่เมตร อ่ะ ดูความยาวของเชือกกันก่อน เชือกยาว สี่ เมตร ส่วนไม้ไผ่ยาว สาม เมตร เอาเลขอะไรเป็นตัวตั้งคะ เลข สี่ ลบด้วย สาม นั่นเองนะคะ สี่ ลบ สาม เท่ากับ เก่งมากเลยค่ะ เท่ากับ หนึ่ง นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจึงทราบได้เลยว่าเชือกนะคะ ยาวกว่าไม้พายอยู่ หนึ่ง เมตรนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่ะทีนี้คุณครูมีสิ่งของมาให้นะคะ ให้นักเรียนนะคะตอบสิคะว่าสิ่งของใดนะคะมีความยาวเท่ากับ หนึ่ง เมตรอ่ะดูอย่างแรกกันก่อนนะคะ แปรงสีฟันนะคะยาว สิบห้า เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตรไหมคะอ่ะถ้ายังไม่ใช่ลองดูในช้อยที่สองนะคะ สายไฟค่ะ สายไฟยาว หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ ใช่หรือเปล่าอ่ะหรือเป็นอย่างที่สาม ผ้าขนหนูยาว เก้าสิบห้า เซนติเมตร นักเรียนคิดว่าสิ่งของใดคะมีความยาวเท่ากับ หนึ่ง เมตร อะไรเอ่ย สายไฟนั่นเอง เก่งมากๆเลยนะคะ เพราะอะไรจึงเป็นสายไฟ เพราะว่าสายไฟยาว หนึ่งร้อย เซนติเมตร หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตรนั่นเองนะคะ หรือ หนึ่ง เมตรยาวเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้เรามาสรุปกันนะคะ ในเรื่องของการเปรียบเทียบความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรกันนะคะอ่ะการหาว่าสิ่งใดยาวกว่าหรือสั้นกว่าอีกสิ่งหนึ่งอยู่เท่าไหร่นะคะทำได้โดยนำความยาวในหน่วยเดียวกันของสิ่งของนั้นมาทำไมเอ่ยลบกันนั่นเองนะคะอ่ะสำหรับในเรื่องของการเปรียบเทียบความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะสำหรับการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้ คุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดเล่มสองขึ้นมานะคะ จากนั้นเปิดไปในหน้าที่ แปดสิบเจ็ด นะคะอ่ะเราจะมาทำแบบฝึกหัดในหน้านี้กันนะคะอ่ะดูที่คำสั่งนะคะ เขาให้เราเติมคำตอบนั่นเองนะคะอ่ะพิจารณารูปกันก่อนว่ามีรูปอะไรบ้างนะคะ เชือกนะคะยาว สิบ เมตร ริบบิ้นนะคะยาว หก เมตร ผ้านะคะยาว สอง เมตร ไหมพรมยาว สอง เมตรนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาฝึกการเปรียบเทียบกันนะคะ เชือกยาวกว่าไหมพรมกี่เมตร เขาให้เราเติมคำตอบนะคะอ่ะดูที่เชือกนะคะ เชือกยาว สิบ เมตร และไหมพรมยาว สอง เมตรนะคะอ่ะเราจะทราบได้อย่างไรว่าเชือกยาวกว่าไหมพรมกี่เมตร ให้เราทำอย่างไรคะ เอา สิบ นะคะ เป็นตัวตั้งก็คือ นำจำนวนที่มากกว่านะคะ มาเป็นตัวตั้ง
อ่ะสิบลบด้วยสองนั่นเองก็คือความยาวของไหมพรมนะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยแปดนั่นเอง ดังนั้นนะคะ เชือกนะคะ ยาวกว่าไหมพรมอยู่แปดเมตร อ่ะเขียนเลขแปดลงไปนะคะอ่ะสำหรับในข้อที่เหลือเดี๋ยวคุณครูอ่านโจทย์ให้และนักเรียนฝึกคิดแบบเดียวกับคุณครูเลยนะคะอ่ะริบบิ้นนะคะ สั้นกว่าเชือกกี่เมตร เขาให้เราเติมคำตอบลงไปอ่ะเราก็มาดูความยาวของริบบิ้นนะคะ ยาวหกเมตร แล้วก็อะไรเอ่ย เชือกนะคะ ยาวสิบเมตรนะคะ เราจะหาได้อย่างไร ให้เราเอาเลขมากเป็นตัวตั้ง สิบกับหกอะไรมากกว่ากัน สิบมากกว่า ให้เราเอาสิบลบด้วยหกนะคะ และหาคำตอบมาเติมลงไปในช่องว่างนี้นะคะ ต่อมานะคะ ผ้าสั้นกว่าริบบิ้นอยู่กี่เมตรนะคะอ่ะเรามาดูที่ความยาวของผ้านะคะ ผ้ายาวสองเมตร ส่วนริบบิ้นนะคะ ยาวหกเมตร หกและสองเลขอะไรมากกว่ากันคะ เลขหกมากกว่าให้เราเอาหกนะคะ มาลบกับสองนะคะเราก็จะได้คำตอบออกมานั่นก็คือผ้านะคะสั้นกว่าริบบิ้นกี่เมตร ก็เติมคำตอบลงไปเลยนะคะอ่ะต่อมาริบบิ้นนะคะ ยาวกว่าไหมพรมกี่เมตรอ่ะเรามาดูความยาวของริบบิ้นก็คือหกเมตรนะคะ และก็ไหมพรมนะคะ ยาวสองเมตรนั่นเองอ่ะดูสิคะเลขหกกับเลขสองเลขอะไรมากกว่ากัน เลขหกใช่ไหมคะ ให้เราเอาหกนะคะ มาลบกับสองนะคะ ก็จะได้คำตอบและนักเรียนนำคำตอบมาเติมลงไปในช่องนี้ได้เลยนะคะอ่ะทีนี้นะคะเขาถามว่าสิ่งของอะไรกับอะไรที่มีความยาวเท่ากันนะคะอ่ะเขียนลงไปได้เลยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในเรื่องการเปรียบเทียบที่มีหน่วยเป็นเมตรนะคะ ก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ลงมือทำได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ